สวัสดีนะครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับ Jiro Channel นั่นเองนะครับช่องทางชีวิตช่างทำผมนั่นเองนะครับวันนี้เราก็มีหัวข้อนะครับเกี่ยวกับต้องเชื่อว่าเป็นช่างก่อนหรือเป็นช่างก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับเป็นคอนเทนต์นิดนึงนะครับที่ ผมเองนะครับก็อยากจะนำมาถ่ายทอดให้กับช่างทำผมในประเทศไทยนะครับแล้วก็ช่างทำผมหลายๆคนนะครับที่จะเป็นช่างใหม่หรือเป็นช่างเก่าหรือจะเป็นช่างมีประสบการณ์หรือว่าเป็นช่างที่ไม่มีประสบการณ์ก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ครับผมก็ได้ไปฟัง ผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเขาเนี่ยได้พูดว่าชีวิตเขานะครับได้ทำการ ทำงานบนความเชื่อใช้ความเชื่อ เป็นเข็มทิศในการทำงานนั่นเองนะครับผมค่อนข้างประทับใจกับคำพูดของเขามากนะครับซึ่งเราก็จะมานำมาถ่ายทอดให้กับช่างทำผมนะครับที่ติดตามผมทุกคนนั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมเองผมค่อนข้าง จะชอบคอนเทนต์นี้มากนะครับว่าก่อนที่เราจะเป็นช่างทำผมเนี่ยนะครับเราต้องเชื่อก่อนว่าเราเป็นช่าง หรือเราเป็นช่างแล้วค่อยเชื่อ นะครับ ผมเชื่อว่าชีวิตคนเราอะนะครับ ล้วนแล้วแต่ใช้ความเชื่อในการดำเนินชีวิตนะครับผมเองก็คนหนึ่งนะครับยกตัวอย่างผมแล้วกัน ผมเองเนี่ยผมเป็นช่างทำผมมาได้เนี่ยเพราะความเชื่อจริงๆนะครับ ผมก็ไม่เคยคิดว่าไอ้ความเชื่อที่เราเชื่อมาเนี่ยหรือเรามั่นใจมาว่าเราจะทำได้ตามสิ่งที่เราเชื่อไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะทำได้จริงนะครับแล้วสุดท้ายมันก็ทำได้จริงจริงๆนะครับผมก็รู้สึกว่า ผู้บริหารท่านเนี้ยท่านพูดเนี่ยมันจริงเนาะมันทำได้จริงเนาะทุกอาชีพจริงๆนะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี้ยผมเองเนี่ยทุกท่านก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยมาจากเด็กติดเกมนะครับซึ่งในยุคก่อนนะย้อนกลับไปประมาณสักผมอายุ20ต้นๆเนาะ ก็เป็นเด็กติดเกมที่เล่นเกมอยู่ในร้านคอมพิวเตอร์ ทุกคนก็จะเห็นนะประมาณ10ปีที่แล้วนะร้านคอมพิวเตอร์ที่แบบมีคนเล่นเกมกันเด็กติดเกมนั่งเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนนะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเอง ผมเองเนี่ยเป็นเด็กติดเกมนะครับที่เล่นเกมเนี่ย3วัน3คืนนะครับไม่หลับไม่นอนนะคะคือเป็นคนชอบเล่นเกมมากแล้วก็อินกับโลกออนไลน์มาตั้งแต่ยุคนั้นนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยผมเองผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยการที่ เราเป็นเด็กติดเกมคนหนึ่งเนี่ย และเราเชื่อว่าเราจะต้องเป็นอันดับหนึ่งในเกมให้ได้ เราเชื่อว่าเราจะต้องเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งในเกมที่คนต้องการอยากเล่นด้วยให้ได้ เราเชื่อว่า เราจะเป็นนักเล่นเกมที่เก่งในเซิร์ฟเวอร์นั้นให้ได้ ซึ่งผมเชื่ออย่างนั้นมาตลอด และสุดท้ายแล้วผมก็ทำได้อย่างนั้นจริงๆในเกม แม้กระทั่งเล่นเกมเราก็ยังใช้ความเชื่อเลยนะคะ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าการที่ผู้บริหารท่านนี้เนี่ยพูดบอกว่า เราเชื่อก่อนที่จะเป็น หรือเราเป็นก่อนที่จะเชื่อ สุดท้ายแล้วเราต้องมีอะไรก่อน นะครับ จากเด็กติดเกมตอนนั้นนะครับพลิกผันมาเป็นช่างทำผมนะครับ ด้วยเหตุผลบางประการ ตอนแรกที่ผมเริ่มมาเรียนทำผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้รู้สึกนะครับว่าเราจะรักอาชีพนี้ เหตุผลที่ผมจะเป็นช่างทำผมมีอยู่เหตุผลเดียวเลยครับตอนนั้น มีหลายท่านมากที่ถามผมว่าการเป็นจิโร่เนี่ยเป็นช่างทำผมเนี่ยจิโร่คิดอะไรถึงมาเป็นช่างทำผมนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องตลกอย่างหนึ่งนะผมก็ตอบบอกว่าเหตุผลที่เป็นช่างทำผมเหรอตอนนั้นน่ะ ตอนที่เริ่มเรียนช่างทำผมเนี่ยคิดอย่างเดียวว่า ทำอาชีพอะไรดี ที่เราจะได้เล่นเกม เพราะเราเป็นเด็กติดเกมใช่ไหมฮะเราก็คิดว่าเฮ้ยการที่เราจะ เป็นช่างทำผมเนี่ย เราเรียนปุ๊บเนี่ยนะพอเราเรียนปุ๊บตอนเย็นเราก็จะมีเวลาไปเล่นเกมเว้ยเราเรียนตั้งแต่9โมงเช้าเนาะจนถึง6โมงเย็นเราก็มีเวลาไปเล่นเกมเว้ยเราเรียนจบนะเราไปเป็นช่างตามร้านถ้าเลิกงานเราก็ยังได้เล่นเกมเว้ยแล้วถ้าเราเปิดร้านเองได้นะจะดีมากเลยอ่ะเพราะว่าการที่เราเปิดร้านเองได้เนี่ยเวลาเราทำผมเสร็จเราให้เด็กไดร์ผมเราก็ได้มีเวลาไปเล่นเกมตอนนั้นคิดแค่นั้นจริงๆนะฮะแต่ตอนนั้นนะครับมีฉุกคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า ตอนที่ผมเลือกเรียนสถาบันชลาชลเนี่ยเรามีเหตุผลอย่างหนึ่งเพราะว่าเราอยากเรียนกับดร.สมศักดิ์ชลาชล ซึ่งเป็นช่างทำผมที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะฮะแล้วก็ทุกคนให้การยอมรับ ผมจำได้เลยครับวันที่ปฐมนิเทศครั้งแรกนะครับ ดร.สมศักดิ์เนี่ยเข้ามาปฐมนิเทศกับนักเรียน4คนนะครับคือผมเป็นรุ่นแรกของโรงเรียนชลาชลนะครับ ดร.สมศักดิ์บอกว่า อนาคตเธออยากเป็นอะไร นะครับ ด้วยความที่ผมเองผมเป็นเด็กติดเกมและด้วยความที่ว่าเราอยากเป็นคนอยากเอาชนะมาตั้งแต่เล่นเกมอยู่แล้ว ตอนนั้นผมก็บอกว่า ผมอยากเป็น brand ambassador เหมือนครู ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดหรอกนะฮะว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้นะครับเพราะเรามองเห็นไอดอลเราคือดร.สมศักดิ์ชลาชล เราก็เลยบอกอยากเป็น brand ambassador เหมือนครูนะครับ แล้วตั้งแต่บัดนั้นมาผมก็ใช้ความเชื่อนี้ว่าเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องเป็นเหมือนดร.สมศักดิ์ให้ได้คือเป็น brand ambassador เหมือนดร.สมศักดิ์ให้ได้นะครับ และสุดท้ายผมก็ได้เป็น brand ambassador จริงๆนะครับ ผมเองผมก็มานั่งฉุกคิดว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยก่อนที่เราอ่ะ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เราต้องเชื่อมันก่อนไหมวะ หรือเราทำแล้วค่อยเชื่อผมก็เลยมานั่งคิดว่า อย่างสมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับคนเราจะเชื่อไงอ่ะอยู่ดีๆเราจะนึกอะไรได้ว่า จรวดสามารถบินไปดวงจันทร์ได้ สรุปว่าเราเชื่อว่าคนจะไปดวงจันทร์ได้ก่อนหรือบินไปแล้วคนถึงเชื่อ มันเลยทำให้ผมเนี่ยเกิดแรงจูงใจจาก ผู้บริหารท่านนี้นะครับที่พูดเนี่ยมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแสดงว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยมันใช้ความเชื่อทั้งนั้นเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมมีความเชื่อหลายอย่างมากนะฮะหนึ่งผมมีความเชื่อว่าผมอยากเป็นเหมือนดร.สมศักดิ์นะครับ ผมก็ทำทุกอย่างเหมือนที่ครูบอกและครูสอนอะไรมาผมทำตามที่ครูบอกทุกอย่างและเดินตามครูเลยและมันก็ได้ความเชื่อนั้นจริงๆนะครับ และผมก็เชื่อว่าผมจะมีโอกาสทำงานเก็บเงินด้วยตัวเองและบินไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับบินไปเรียนต่อที่ลอนดอนซึ่งผมมีความเชื่อตรงนี้มาก ความเชื่อตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผม ให้สัญญากับลูกศิษย์รุ่นแรกๆของผมไปเลยว่าถ้าชีวิตนี้ผมสามารถบินไปเรียนต่อต่างประเทศที่ลอนดอนได้ ผมจะบินกลับมานำมาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ผมทุกคน ซึ่งความเชื่อนั้นผมก็ทำได้จริงๆ คือมันเลยทำให้ผมสะกิดใจเลยครับว่า สรุปแล้วชีวิตความเป็นช่างทำผมเนี่ย เราเชื่อ ว่าเราเป็นช่างทำผม หรือเราเป็นช่างทำผมแล้วเราค่อยเชื่อ นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือว่าการที่เราเป็นช่างทำผมเนี่ยเราทำผมไปวันๆเราเชื่อว่าเราอะทำงานได้แค่นี้แล้วเราทำไปวันๆแล้วครับ หรือว่าเราเชื่อว่าเราเป็นช่างทำผมที่ทำได้มากกว่านี้และมีอนาคตที่ดีได้มากกว่านี้ สุดท้ายแล้วการที่เราจะเป็นช่างทำผมในแบบสไตล์ไหนหรือในแบบเวไหน มันล้วนแล้วแต่อยู่ที่ความเชื่อตั้งแต่แรกที่เราเชื่อว่าเราจะทำได้หรือเปล่า และสุดท้ายแล้วพอเราทำได้ เราถึงเข้าใจว่า สิ่งที่เราเชื่อมาเนี่ยมันทำได้จริงเว้ย นะครับผมก็เลยได้คำตอบครับหลังจากนั้นมาหลังจากที่ฟังผู้บริหารท่านนั้นมามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง มนุษย์ใช้ความเชื่อในการนำทาง เราต้องเชื่อก่อนครับ แล้วหรือถึงจะทำได้ฮะ มันเป็นไม่ได้เลยครับที่เราจะไม่เชื่อแล้วเราจะทำได้จะทำก่อนแล้วค่อยมาเชื่อ ซึ่งผมเอง ผมเข้าใจเลยว่า สิ่งที่เราเชื่อมาเนี่ยมันทำได้จริงๆเว้ย ช่างทำผมก็เหมือนกันครับ การเป็นช่างทำผมที่ดีได้มันไม่ใช่หมายความว่าเราทำผมเก่ง และเราก็เป็นช่างทำผมที่ดีนะครับ จริงๆแล้วการเป็นช่างทำผมเนี่ยเราก็สมควรจะมีความเชื่อในอนาคตที่เราคิดไว้ว่า เราจะทำอะไร ในอนาคต เราอยากจะเป็นช่างทำผมแบบไหน ในอนาคตเราเชื่อว่าเราจะแพลนตัวเองยังไง ในอนาคตเราเชื่อว่าเราจะเป็นยังไง เราต้องเชื่อก่อน และเราทำตามความเชื่อ และเราจะได้สิ่งที่เราอยากได้ นี่คือ เคล็ดลับจากผู้บริหารท่านนั้นซึ่งผมนอนไม่หลับมา3วันเลยครับเพราะผมรู้สึกว่า ว่าชีวิตเราเนี่ยเราทำตามความเชื่อมาตลอดเลยนี่ว่า เราไม่ได้อยู่ดีๆก็ทำไปแบบ เฟ้อฟ้าหรือทำไปแบบโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรเลย เราเกิดจากความเชื่อล้วนๆเลย เราถึงได้มันมา แล้ววันนี้ล่ะครับ ช่างทำผมทุกท่านที่ดูผมอยู่ คุณเชื่อว่าคุณเป็นช่างทำผมก่อน หรือคุณเป็นช่างทำผมก่อน แล้วคุณค่อยเชื่อครับ